ใหม่แกะกล่องปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยนะครับ นี่คือ BRAVIA เจ็ด ทีวี Mini แอล อี ดี รุ่นใหม่จากทาง Sony สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ ในปีนี้เนี่ยทาง Sony เขามีการปรับเปลี่ยนวิธีการเรียกชื่อรุ่นของเขาเนี่ยให้เข้าใจง่ายขึ้นครับ หลักๆเนี่ยก็คือใช้คำว่า BRAVIA แล้วต่อด้วยตัวเลขซีรีส์ของเขา ยกตัวอย่างอย่าง BRAVIA สาม เป็นตัวเริ่มต้น BRAVIA เจ็ด ที่ใช้หลอดไฟแบบ Mini แอล อี ดี BRAVIA แปด ที่เป็น โอ แอล อี ดี ที วี แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยก็ชื่อรุ่นว่า BRAVIA เก้า เห็นไหมครับ ตัวเลขเนี่ยเรียงลำดับขึ้นไปแบบนี้เลย ส่วนตัวที่ผมเนี่ยเลือกมารีวิวเป็นลำดับแรกเลยก็คือ BRAVIA เจ็ด นะฮะ เพราะเหตุผลหลักๆเลยเนี่ยคือมันน่าจะเป็นตัวที่ยอดนิยมที่สุดในปีนี้ด้วยนะครับ คือเขามีการอัปเกรดมาใช้หลอดไฟแบบ Mini แอล อี ดี ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพด้านภาพเนี่ยก็จัดว่าเหนือชั้นกว่ารุ่นยอดนิยมในปีที่ผ่านมาอย่าง เอ็กซ์ เก้าสิบ แอล ไปสักหนึ่งสเต็ปครับ ส่วนไซส์ที่เขาวางขายเนี่ยก็จะเน้นพวกไซส์ใหญ่ระดับพรีเมียมเลยนะ พวก หกสิบห้า นิ้ว เจ็ดสิบห้า นิ้ว แล้วก็ แปดสิบห้า นิ้วตัวนี้ ขอเริ่มรีวิวเลยละกันนะครับ เริ่มจากดีไซน์ก่อน ตัวทีวีเนี่ยแน่นอนขอบบางเฉียบเลยตามสมัยนิยม และจุดที่ผมชอบคือตัวขาตั้งนี่อยากจะให้ดูดีๆ ประกบซ้ายขวาแบบนี้ อย่างแรกเลยเนี่ยคือมันสามารถเสียบกึกเข้าล็อกได้เลย ไม่จำเป็นต้องขันน็อตด้วยครับ และอย่างที่สองเนี่ยตัวขาตั้งมันสามารถเลือกปรับนะฮะได้ถึงสี่แบบด้วยกันนี่ไม่ว่าจะแคบหรือกว้างนะครับ หรือจะปรับสูงหรือปรับต่ำแบบนี้ เห็นไหมครับ ในกรณีเนี่ยถ้าโต๊ะวางทีวีของเรานะครับ มีขนาดเล็กใหญ่ต่างๆ เราก็เลือกปรับให้เหมาะสมได้ แล้วก็รวมถึงท่านที่จะวางลำโพง soundbar เห็นไหมครับ มันจะไม่บดบังตัวจอด้วย ตรงนี้ต้องขอชื่นชมนะ คนญี่ปุ่นเนี่ยมักจะมีไอเดียการออกแบบที่เก่งกาจแบบนี้ครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะมีรูไมโครโฟนไว้รองรับคำสั่งเสียงจาก Google Assistant แบบ Hand Free ไม่ต้องใช้รีโมทด้วยครับ พูดโดยตรงกับทีวีได้เลย ทีนี้พลิกมาดูที่ด้านหลังกันบ้าง มาดู list ของพอร์ตช่องต่อ นี่อย่าง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ก็ให้มาทั้งหมด สี่ ช่องนะ แบ่งเป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง สอง ช่อง แล้วก็ สองจุดศูนย์ สอง ช่องครับ มี Headphone out ด้วย มีช่องต่อ antenna นะครับ ไว้ต่อกับพวกสายอากาศเนี่ยจูนดูพวกช่องรายการดิจิตอลทีวีต่างๆได้ แล้วก็รวมถึง ยู เอส บี ส่วนการเชื่อมต่อไร้สายเนี่ยก็รองรับทั้ง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth นะ ส่วนรีโมทคอนโทรลในปีนี้เนี่ยเขาออกแบบแบบรักโลกนะครับ เพราะว่าเขาทำจากพลาสติกรีไซเคิลนั่นเอง คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยรีโมทของ Sony ยุคก่อนๆเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกสีดำแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ครั้งนี้นี่กล้องมาซูมดูใกล้ๆ เห็นไหมเราจะเห็น glitter นะครับ สีฟ้าๆแบบเนี้ยแทรกตัวเข้ามาด้วยครับ เป็นลวดลายเลย ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ใส่ใจในสิ่งแวดล้อมนะ ขอชมเชยครับ ซึ่งความตั้งใจของ Sony ในปีนี้เนี่ยคือเขามีคอนเซปต์ที่เรียกว่า Cinema is coming home หรือว่ายกโรงหนังมาไว้ที่บ้าน มันเป็นคำที่เท่มากเลยนะครับ คือจริงๆเนี่ยแบรนด์ไหนหรือใครๆก็พูดคำนี้ได้ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเราสืบทราบดีๆเนี่ยคือ Sony นี่แหละเป็นแบรนด์ที่สามารถพูดคำนี้ได้เต็มปากมากที่สุด ถามว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าระบบนิเวศในการผลิตภาพยนตร์นะครับ แทบทั้งหมดเลยเนี่ยล้วนเกี่ยวข้องกับแบรนด์ Sony ทั้งสิ้นนี่เริ่มแรกเลยนะ อย่างค่ายหนังสตูดิโอในการผลิตภาพยนตร์ ทาง Sony เขาก็มี Sony Pictures ผลิตหนังมากมายเลยอย่าง Spider-Man ก็ของ Sony ครับ หรือแม้กระทั่งกล้องที่เขาใช้ถ่ายภาพยนตร์จริงๆเนี่ยเขาก็มีนะครับนี่ Sony Cine Alta ส่วนจอ Studio Monitor ที่เขาใช้อ้างอิงในกระบวนการผลิตเนี่ยก็เป็นจอของ Sony เช่นกัน ใช้แทบทุกสตูดิโอชั้นนำเลยนะ แล้วก็สุดท้ายที่เป็นปลายทางเนี่ยเครื่องฉายโปรเจคเตอร์เห็นไหมครับ ก็มีของ Sony เช่นกัน ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นข้อได้เปรียบของทาง Sony มากเลยนะครับ เขาจะมีองค์ความรู้เนี่ยรอบด้านเลยด้านการผลิตภาพยนตร์ และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาก็จับมัดรวมนะครับ แล้วก็ส่งมอบมายังทีวี Sony BRAVIA แบบนี้ ซึ่งจะเป็นทีวีที่เราใช้ดูหนังภายในบ้านนี่แหละครับ รุ่นนี้เนี่ยให้เทคโนโลยีนะฮะด้านภาพระดับพรีเมียมเนี่ยจัดว่าอัดแน่นเลยนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สี่ เค แล้วก็ตัวจอเนี่ยใช้เป็นแบบ วี เอ Vertical Alignment ตัวที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยก็คือหลอดไฟ backlight ครับ Mini แอล อี ดี นั่นเอง ซึ่งตรงเนี้ยนะฮะทางทฤษฎีเรารู้กันอยู่แล้วว่าขนาดหลอดไฟที่เล็กจิ๋วลง มันย่อมให้ความเนียนในการ dim เนี่ยได้ดีกว่าพวกหลอด Full Array แอล อี ดี ที่มีขนาดหลอดที่ใหญ่กว่าครับ ผมทดสอบสาธิตภาพให้ดูแบบนี้เลยเห็นไหมก็จะเป็นฉากดำๆนะฮะพร้อมวัตถุที่สว่างอยู่ตรงกลาง ซึ่ง Sony เนี่ยเขาเรียกเทคโนโลยีการ dim หลอดไฟของตัวเองว่า Backlight Master Drive เห็นไหมครับ ก็คือ dim หลอดไฟเก่งในระดับ Master ปรมาจารย์เลยแหละ คุมความดำได้ดีเลยนะครับ แล้วก็แสงฟุ้งรอบๆเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์น้อยมากๆด้วย ตรงนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ และเราสามารถเลือกปรับระดับความเข้มข้นของการ dim หลอดไฟเนี่ยได้ที่เมนูตรงนี้ ผมเลือกไว้ที่ Medium นะ ส่วนตัวชิปประมวลผลนะครับ เขาใช้ตัว เอ็กซ์ อาร์ Processor นะครับ ซึ่งคำว่า เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยมันมีความหมายแฝงซ่อนเอาไว้อยู่ มันย่อมาจาก Extreme Reality นะครับ แปลว่าสมจริงขั้นสุด แน่นอนนะมันเป็นปรัชญาในการ fine-tune ภาพของทาง Sony เนี่ยแล้วส่งมอบให้กับผู้รับชมได้รับชมนะครับ ภาพที่สมจริงไม่เกินจริงครับ และสุดท้ายเนี่ยพวก เอช ดี อาร์ ขั้นท็อป Dolby Vision เขาก็รองรับเช่นกัน อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะครับ คือเมนูในการปรับนะฮะพวกภาพและเสียงของเขาเนี่ยผมกดปุ่มรูปประแจนะครับแล้วเข้ามาเห็นไหมมันจะมีรูปประกอบทำให้เราเข้าใจง่ายนะครับ อย่างโหมดภาพเนี่ยก็จะเป็นรูปทีวีพร้อมภาพแบบนี้ หรือถ้าเป็นเสียงเห็นไหมก็จะมีรูปลำโพงขึ้นมาเลยนะฮะปรับจูนต่างๆ เข้าใจง่ายดีนะครับ อย่างโหมดภาพสำเร็จรูปเนี่ยผมเข้าไปที่ Picture แบบนี้นะฮะ จริงๆเนี่ยถ้าท่านไหนชอบแนวภาพที่มีความสดอิ่มเต่งตึงนะครับก็สามารถใช้โหมดอย่างพวก Vivid หรือว่าพวก Standard แบบนี้ได้นะฮะมันก็จะ boost พวกสีต่างๆเนี่ยขึ้นมาให้ดูแบบเตะตามากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าอยากจะเสพหนังนะครับให้มันมีความถูกต้องนะครับแล้วก็ได้แนวภาพแบบอบอุ่นกลมกล่อมอย่างที่สตูดิโอผู้ผลิตเนี่ยเขาต้องการส่งมอบให้เราเห็นนี่ผมขอแนะนำเลยนะครับเขามีโหมดอย่าง Cinema เห็นไหมก็จะเป็นรูปนะ slate ในการกำกับหนังแบบนี้และอีกโหมดหนึ่งนะครับคือ Professional จะสังเกตรูปได้เลยนะครับเป็นรูปของนะฮะ Colorist ในการปรับจูนแสงสีในสตูดิโอผลิตภาพยนตร์อยู่เห็นไหมครับถ้าอยากจะได้อรรถรสหนังนะอย่างที่ผู้กำกับเขาต้องการส่งมอบให้เราเห็นจริงๆใช้สองโหมดนี้ได้ครับ character ภาพเหมือนกันนะจะต่างกันที่ความสว่าง ส่วน motion ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็ทำได้ลื่นไหลเป็นธรรมชาติในแบบฉบับของภาพยนตร์อยู่แล้วนะครับค่า default ที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าดีอยู่แล้วแทบไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยฉะนั้นแค่เรา dim ไฟห้องลงหน่อยนะครับให้นวลตาแล้วคลิกเดียวเนี่ยเปลี่ยนโหมดภาพเป็น Cinema หรือ Professional คำว่า Cinema is coming home เนี่ยก็ไม่เกินจริงอีกต่อไปครับ ทีนี้มาดูผลการทดสอบวัดค่าภาพกันบ้างนะครับอย่างระดับความสว่างสูงสุดหรือว่าค่า peak brightness นะครับตัวนี้ทำได้อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย nit เลยจัดว่าสูงกว่ารุ่น เอ็กซ์ เก้าสิบ แอล รุ่นน้องนะไปสักหนึ่ง step ใหญ่เลยครับแล้วก็รวมถึงนะขอบเขตของสีทำได้กว้างอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของมาตรฐานโรงหนัง ดี ซี ไอ พี สาม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำให้ตัวทีวีตัวเนี้ยผ่านมาตรฐาน Ultra เอช ดี Premium นะครับซึ่งเป็นตัวการันตีว่าทีวีเนี่ยมันมีศักยภาพเพียงพอในการขับแสงสีจากหนัง สี่ เค เอช ดี อาร์ เนี่ยออกมาได้อย่างหมดจดนั่นเองเป็นทีวีที่มีคุณภาพดีระดับพรีเมียมเลยครับ สำหรับการเล่นเกมเนี่ยอย่างที่รู้กันนะครับว่าทีวี BRAVIA กับ Sony PlayStation ห้า เนี่ยมันเกิดมาคู่กันอยู่แล้วนะครับพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เขาให้มาเนี่ยมีเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง สอง ช่องนะจะอยู่ที่ช่องเบอร์สามและเบอร์สี่ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นเกมเสียบให้ถูกช่องด้วยนะครับจะได้ภาพ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ กับเกมที่เขารองรับด้วย แถมมันมีการปรับให้เป็นโหมดเกมอย่างอัตโนมัติด้วยนะครับมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าค่า input lag เนี่ยมันจะลดต่ำลงทำให้เวลาเรากดจอยเนี่ยมันก็ตอบสนองได้ว่องไวมากยิ่งขึ้นทั้งสัญญาณภาพแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เลย อีกจุดหนึ่ง Sony เนี่ยเขามีเมนูพิเศษสำหรับการเล่นเกมนะครับปรับแต่งค่าภาพต่างๆเนี่ยให้ Optimize ที่สุดโดยเฉพาะด้วยนะครับเรียกว่าเกมเมนูนี่กดที่ปุ่มเมนูตรงนี้นี่แหละบนรีโมท ค้างเอาไว้ปุ๊บ เห็นไหมจะมีแถบเมนูสีม่วงๆเด้งขึ้นมาครับ อย่างด้านซ้ายสุดเนี่ยก็จะมีโหมดภาพสำเร็จรูปนะให้เราเลือกปรับแต่งได้เห็นไหมมีโหมด Standard เอฟ พี เอส แล้วก็ อาร์ ที เอส นะครับ เลือก Matching นะครับ ให้เหมาะกับประเภทเกมนั้นๆได้เลย รวมถึงพวก วี อาร์ อาร์ เนี่ยเปิด on off ได้ด้วยนะ อีกจุดหนึ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่เราสามารถปรับขนาดหน้าจอเนี่ยให้ย่อลงมาได้ด้วยนะครับ ในกรณีถ้าเราเล่นเกมนะฮะแบบนั่งระยะประชิดหน่อยนะครับ มองทีวีจอใหญ่ แปดสิบห้า นิ้วแบบนี้ มันอาจจะดูล้นสายตาไปสักนิดนึงนะครับ นี่เราก็เลือก Screen Size มาเป็น Custom แบบนี้ แล้วเราก็ลดนะครับ ขนาดของมันลงจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้เล็กลงตามต้องการได้ แล้วก็มานั่งใกล้ๆแบบลุ้นระทึกอ่ะ เออ เนี่ย ต่ำสุดได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยเล็กจิ๋วนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าไม่ชอบก็ปรับนะฮะ เต็มจอแบบเดิมแบบนี้ได้ครับ ส่วนท่านไหนเนี่ยเป็นคอเกมสาย เอฟ พี เอส นะครับ เกมยิงปืนแบบนี้นี่แหละ เราสามารถเลือกเปิดเมนูเป้าเล็งจำลองนะครับ หรือว่า Crosshair ให้เป็น on แบบนี้ได้ เห็นไหม จะมีเป้าเล็งขึ้นมาแบบนี้เลย เลือกเปลี่ยนสีนะฮะ เป็นสีแดงสีขาวแบบนี้ได้ตามต้องการด้วยครับ ไปลองใช้งานกันได้ เห็นไหมครับว่าฟีเจอร์เจ๋งๆเนี่ยที่พวก gaming monitor ระดับ High End เขามีเนี่ย BRAVIA เจ็ด ตัวนี้ก็มีทั้งหมดเลยนะครับ จึงไม่แปลกเนี่ยที่เขากล้าโปรโมทนะครับว่าทีวีของเขาเนี่ยเป็นทีวีที่ perfect for PlayStation ห้า นั่นเองครับ เรื่องภาพผ่านไปมาดูเรื่องเสียงกันบ้างครับ ระบบเสียงของ BRAVIA เจ็ด เนี่ยมีชื่อเก๋ๆว่า Acoustic Multi Audio Multi เนี่ยแปลว่าหลากหลายเห็นไหมจะไม่ได้มีลำโพงเพียงแค่ชุดสองชุดนะ เขามีลำโพงนะครับถึงสี่ชุดด้วยกันเลย นอกจากลำโพงตู้เบสด้านล่างเนี่ยแบบสเตอริโอซ้ายขวา เขายังมีลำโพง tweeter นะครับติดตั้งอยู่บริเวณด้านบนซ้ายและขวาอีกด้วย เห็นไหมเวลานักร้องร้องเพลงออกมา มันก็จะพูดออกมาเหมือนจากกลางจอได้จริงๆ ถ้าเป็นลำโพงโดยทั่วไปเนี่ยเสียงมันก็จะกองจมด้านล่างเพียงอย่างเดียว ความสมจริงเนี่ยมันก็จะลดลงไปครับ แล้วก็กำลังขับรวมของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ สี่สิบ วัตต์
내 맘에 쏙 들게. So sharp 지금이 좋은데.
ข้อดีนะฮะของทีวี Sony เนี่ยกับเรื่องระบบเสียงเนี่ยคือเขารองรับระบบเสียงขั้นท็อปของทั้งสองค่ายเลยนะครับ อย่าง Dolby เนี่ยก็รองรับ Dolby Atmos แล้วก็ ดี ที เอส เนี่ยก็รองรับ ดี ที เอส เอ็กซ์ ด้วย ซึ่งเป็นระบบเสียงรอบทิศทางนี่แหละนะครับ ค่ายอื่นบางทีเนี่ยก็จะไม่รองรับ ดี ที เอส นะ จะรองรับ Dolby เพียงอย่างเดียวครับ คุณภาพเสียงโดยรวมเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ดีตามมาตรฐานนะครับ แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ทาง Sony เนี่ยเขามีโซลูชันอัปเกรดเนี่ยจากแค่ลำโพงทีวีเนี่ยสู่คำว่า theater ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เข้ามาพร้อมกับลำโพงชุดใหม่ของเขาที่เรียกว่า BRAVIA Theater Quad เป็นลำโพงไร้สายสี่ตัวแบบนี้ ส่งมาให้ผมรีวิวเคียงคู่กับ BRAVIA เจ็ด ตัวนี้ด้วย เห็นไหมครับ สามารถ set up เป็นลำโพงรอบทิศทางแบบนี้ได้เลย หรือจะแขวนผนังก็ทำได้นะครับ เพราะว่าเขาแถมขาแขวนมาให้ในกล่องด้วย แล้วก็สามารถให้เสียงแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้ด้วยนะครับ คุณภาพเสียงอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับ แล้วก็ setup ต่างๆเนี่ยทำได้ง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเติมเต็มอรรถรสในการรับชมหนังให้เราอย่างจับต้องได้ด้วยครับ ฉะนั้นเนี่ยคือท่านไหนเนี่ยมีงบประมาณอีกสักก้อนหนึ่งวงเล็บไว้ว่าจะต้องเป็นก้อนใหญ่ซะหน่อยนะ ก็ลองพิจารณา BRAVIA Theater Quad ตัวนี้ใช้เคียงคู่กันได้นะ สุดท้ายละมาดูระบบบริการ Smart TV กันบ้าง นี่ผมกดปุ่ม Home ปึ้งให้ดู นี่คือหน้าตาของ Google TV นะครับ แต่หลายท่านเอ๊ะ มันมีบางอย่างเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับแน่นอน Google TV เวอร์ชันล่าสุดของ Sony เนี่ยเขาจะมีการปรับนะฮะทรงของไอคอนเนี่ย จากสี่เหลี่ยมให้เป็นวงกลมเห็นไหมอย่างพวกไอคอนพวก Netflix YouTube นะครับ Sony Picture Core Apple ที วี นะฮะ Disney Plus รวมถึง TikTok Crunchyroll แบบนี้เห็นไหมเป็นทรงกลมหมดแล้วนะครับ ท่านไหนเนี่ยยังเป็นทรงเหลี่ยมอยู่แปลว่ายังเป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่นะ BRAVIA เจ็ด ใหม่ที่สุดเลย ข้อดีของเขาเนี่ยมีแอปพลิเคชันทั้งสายบันเทิงนะครับ ดูหนังดูซีรีส์แล้วก็กีฬาต่างๆเนี่ยให้เราเลือกรับชมมากที่สุดเลยกว่า หนึ่งหมื่น แอปพลิเคชัน ตรงเนี้ยยังไม่มี Smart TV แพลตฟอร์มไหนนะสามารถแซง Google TV ได้ครับ เมื่อกี้เนี่ยผมพูดถึงแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Sony Picture Core นี่อ่ะเลื่อนซ้ายให้ดูแบบนี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ บางท่านนะฮะที่เป็นแฟน Sony อาจจะสงสัย เอ๊ะ มันอันเดียวกับแอปที่มีชื่อว่า BRAVIA Core นะที่ผมเคย present ไปเมื่อสักปี สอง ปีที่ผ่านมาหรือเปล่าคำตอบคือใช่ครับแอปเดียวกัน เพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อนั่นเองให้มันดูขลังขึ้นนะครับ โดยการเอาชื่อ Sony Pictures เนี่ยที่เป็นชื่อค่ายหนังของเขาเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อแอปเลยว่างั้นเถอะนะครับ เข้าเนี่ยเราจะสามารถเข้าผ่านไอคอนของแอปกลมๆแบบนี้ก็ได้ หรือบนรีโมทคอนโทรลเนี่ยก็จะมีปุ่มลัดนะครับ Sony Pictures Core แบบนี้กดเข้าได้เลยปุ๊บแบบนี้ เห็นไหมเป็นรูปเลนส์ถ่ายทำภาพยนตร์ขึ้นมา โดยแอปนี้นะครับเขาจะรวบรวมหนังจากค่ายของเขาเองเนี่ยอย่าง Sony Pictures เนี่ยไว้ประมาณหลายร้อยเรื่องเลยนะ ให้เรารับชมกันฟรีๆนะครับเนี่ยกดเลือกรับชมแบบนี้ได้เลย แล้วก็รวมถึงถ้าเป็นหนังที่มันมีความสดใหม่หน่อยแหละ แบบว่าแทบเพิ่งออกจากโรงประมาณเนี่ย เราจำเป็นต้องใช้คูปองในการ redeem นะเพื่อจะรับชมนี่ยกตัวอย่างอย่างหนังเรื่อง Madame Web Insidious ภาคใหม่ล่าสุด Gran Turismo ที่เป็นหนังแข่งรถ รวมถึง Equalizer สาม นะครับของป๋าเดนเซลวอชิงตันอ่าอย่าง BRAVIA เจ็ด เนี่ยเขาให้มาถึง สิบ เครดิตด้วยกันนะฮะ สิบ คูปองแบบนี้ กับระยะเวลา ยี่สิบสี่ เดือนนะฮะที่เราจะสามารถใช้คูปองนี้ได้ ก็สามารถไปกด redeem รับชมกันได้ ส่วนคูปองในการ redeem ของรุ่นอื่นๆเนี่ยผมขึ้น list ไว้ให้ตามนี้นะครับ ข้อดีของแอปนี้นะครับก็คือเรื่องของความคมชัดของภาพนะครับ จัดว่าดีที่สุดเลยในบรรดาแอปสตรีมมิ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เพราะว่าอัตรา bitrate เนี่ยที่เขาใช้ส่งข้อมูลเนี่ยสูงถึง แปดสิบ เมกะบิต per second นะครับ จะเรียกว่าอีกนิดน่ะเท่ากับพวกแผ่น สี่ เค Ultra เอช ดี Blu-ray แล้วครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือหนังหลาย ๆ เรื่องของเขาเนี่ยมีอัตราส่วนแบบ IMAX ด้วยนะ คือพอเราพูดถึงอัตราส่วนแบบ IMAX เนี่ยก็คือภาพที่จะดูแบบเต็มจอมากยิ่งขึ้น แถบ black bar เนี่ยจะเล็กลงมาก ๆ นะครับ เอาเรื่องที่เป็นแบบว่าเอ่อ signature ของเขาเลยอย่าง Spider-Man เห็นไหมภาพเนี่ยแทบจะเต็มจอเลยก็ว่าได้ เราดูจากแผ่นเนี่ยภาพนะฮะยังไม่ได้ใหญ่โตเท่านี้เลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่าง Ghostbuster นะครับภาค Answer the Call มันจะมีฉากที่เป็นหน่วยงานบริษัทกำจัดผีของเรานี่แหละ ยิงพวกปืนลำแสงเลเซอร์ออกมา เห็นไหมครับ แถบ black bar สีดำลำแสงเหล่านี้มันแทบทะลักทะลวงทะลุออกมาตรงแถบ black bar เลย ดูหนังแบบเนี้ยดูแล้วเร้าใจขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเราดูจากแอปอื่นเนี่ยมันจะถูกจำกัดนะครับ อยู่บริเวณไม่เกิน black bar แบบนี้ครับ เดี๋ยวนี้การรับชมหนังนะครับ หลายท่านก็รับชมผ่านแอปพลิเคชันนะฮะสตรีมมิ่งเป็นซะส่วนใหญ่ถูกต้องไหมครับ Sony เองเนี่ยเขาก็เลยเห็นถึงจุดนี้นะครับ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็อยากจะส่งมอบแนวทางภาพที่ถูกต้องเนี่ยดั่งที่สตูดิโอนะฮะผู้ผลิตเนี่ยเขาต้องการให้เราเห็น และให้เราเนี่ยเลือกนะฮะให้มันเป็นแบบนั้นอย่างง่ายๆอ่ะทำยังไงนี่อย่างผมเนี่ยดูแอปอย่าง Sony Picture Core อยู่แบบนี้นะครับเขาจะมีโหมดแบบพิเศษขึ้นมาเลย ผมกดเข้าไปที่โหมดภาพปุ๊บ เห็นไหมครับ Sony Pictures Core Calibrate Mode แปลง่ายเลยนะครับ เป็นโหมดที่มีการปรับภาพออกมาให้ถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุดนะครับ อย่างที่ผู้ผลิตเนี่ยก็คือ Sony Pictures เนี่ยเขาต้องการให้เราเห็น กด on ปุ๊บ คลิกเดียวอยู่เลยเห็นไหมแสงสีเป็นธรรมชาตินะครับ อย่างที่เขาอยากจะให้เราเห็นนะครับทำได้ง่ายๆ ตัวแอปอื่นๆเนี่ยที่ยอดนิยมในบ้านเราก็มีเช่นกันนะครับ นี่มาดู Netflix บ้าง Netflix เนี่ยก็จะมีโหมดที่เรียกว่า Netflix Calibrate Mode นะครับ คลิกเดียวปุ๊บแบบนี้อยู่เลยเช่นกัน แล้วก็ล่าสุดเนี่ยอย่าง Prime Video ของ Amazon ก็มีเช่นกันนะครับ เรียกได้ว่า Sony เนี่ยเป็นเจ้าที่พิถีพิถันนะฮะในเรื่องของความถูกต้องของภาพมากที่สุดเลยนะครับ เขาต้องการส่งมอบประสบการณ์เนี่ยอย่างที่ผู้ผลิตหนังนะฮะจากสตูดิโอเนี่ยเขาอยากจะให้เราได้เห็นอย่างไร เราจะต้องได้เห็นแบบนั้น แล้วก็ต้องเห็นได้ง่ายด้วยครับ เห็นไหมคลิกเดียวอยู่เช่นกัน เขายังรองรับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถืออย่าง iPhone นะครับผ่าน AirPlay ได้ด้วยนี่โยนภาพแชร์ภาพต่างๆเนี่ยขึ้นไปเล่นไร้สายได้เลยครับ รวมถึงการสั่งงานด้วยคำสั่งเสียงนะครับก็รองรับการพูดผ่าน Remote Control แล้วก็รวมถึงพูดโดยตรงกับตัวทีวีได้เช่นกันนะฮะมาดูกันนะ Hey Google เปิดไฮไลท์ Manchester United และ Manchester City เห็นไหม เอฟ เอ ครับรอบชิงชนะเลิศนะครับโอ้โหแมนยูเฉือนชนะซิตี้ไปอย่างสุดมันเลยอ่ะกดดูซะหน่อยครับ
Fernandes, Mainoo, two nil! That's two nil now, all right. And there's no doubt about that one.
ข้อดีเนี่ยเพียบเลยถูกต้องไหมครับผมเล่าให้ฟังไปหมดแล้วแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดอยู่ด้วยนะครับที่ผมพบเจออ่ะลองฟังกันดูนะอย่างแรกเลยนะครับคือพอร์ตช่องต่อเนี่ย optical out เขาไม่มีนะครับเขาตัดทิ้งไปแล้วฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องการคุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะครับนี่เลย เอช ดี เอ็ม ไอ อี อาร์ ซี ที่ช่องสามนะครับเอาออก soundbar ได้อย่างที่สองนะครับก็คือพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง เขายังให้มาแค่สองช่องนะครับใจจริงเนี่ยผมอยากจะให้เขาใจป้ำให้มาสี่ช่องเลยอันนี้ feedback ไปทาง Sony นะและข้อสุดท้ายนะครับ BRAVIA เจ็ด เนี่ยเขาไม่ได้มีไซส์มาตรฐานอย่าง ห้าสิบห้า นิ้วนะครับจะเน้นไซส์ใหญ่ หกสิบห้า นิ้วเป็นต้นไปทีนี้หลายท่านเนี่ยอยากจะรู้ราคากันแล้วนะครับขอเฉลยเลยละกันนะอย่างไซส์ หกสิบห้า นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไซส์ใหญ่ขึ้นมาอย่าง เจ็ดสิบห้า นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทและสุดท้ายไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มอย่าง แปดสิบห้า นิ้วนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี่เป็นราคาตั้งสไตล์ชาวอารยธรรมนะครับซึ่งราคาที่เราสามารถซื้อหาได้จริงเนี่ยตามหลักมันก็จะเพลาลงกว่านี้สัก step หนึ่งอยู่แล้วและย้ำอีกทีนะครับเมื่อซื้อทีวี Sony ไปแล้วเนี่ยอย่าลืมลงทะเบียนรับประกันที่ My Sony นะครับตอนนี้เขามีสิทธิพิเศษด้วยลูกค้าที่ซื้อทีวี BRAVIA เจ็ด ตัวเนี้ยแล้วก็ลงทะเบียนรับประกันนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมลุ้นดูนะฮะแอปอย่าง iQIYI เนี่ยแบบพรีเมียม วี ไอ พี เลยนะครับฟรี สอง เดือนแต่ต้องซื้อนะฮะทีวีร่วมกับเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ห้า ด้วยนะครับนี่แหละครับคำว่า Cinema is coming home นะครับคือเขาใช้องค์ความรู้นะฮะจากอุตสาหกรรมผลิตภาพยนตร์ของเขาเนี่ยต่อยอดนะฮะในการผลิตทีวี BRAVIA ที่เราใช้รับชมหนังภายในบ้านยิ่ง BRAVIA เจ็ด ตัวนี้นี่แหละนะฮะอัปเกรดมาใช้หลอดไฟแบบ Mini แอล อี ดี ยิ่งทำให้คำนี้นะฮะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นด้วยครับและทั้งหมดนะครับก็คือรีวิวทีวี BRAVIA ซีรีส์ใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ จากทาง Sony นะครับถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ